สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีตุลในปี 2569 กันดีกว่า ปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ปีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่จะพลิกชีวิตไปแบบ สิ้นเชิงเลยครับ
ธีมหลักของชาวตุลในปีนี้เลยนะครับก็คือการทำลายสมดุลเก่าเพื่อสร้างสมดุลใหม่ ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่มันหมายความว่า ปีนี้ดวงดาวจะผลักดันให้เราต้องกล้า กล้าที่จะทิ้งความสบายใจเดิมๆเพื่อไปสร้างรากฐานชีวิตใหม่ที่มันมั่นคงกว่า ดีกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ อาจจะอึดอัดในช่วงแรกนะครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อการเติบโตครับ
คือปี 2569 เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นปีใหม่ธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนยุคสมัยในชีวิตของชาวตุลเลยทีเดียว เพราะอะไร เพราะว่าการย้ายตำแหน่งครั้งใหญ่ของดาวเคราะห์ดวงหลักๆ เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนทุกความท้าทายที่เจอ ให้กลายเป็นบันไดขั้นสำคัญ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จในระดับที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยละครับ
พลังงานหลักๆ ของปีนี้เลยนะครับ มาจากดาวสองดวงนี้เลย ด้านหนึ่งคือดาวเสาร์ที่จะนำบททดสอบแบบสุดหินเข้ามาในชีวิตเลยนะครับ เรียกร้องทั้งความอดทนและวินัยอย่างสูงสุดเลย แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มีดาวพฤหัสที่จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีที่สุด หรือที่เรียกว่าเป็นอุจจะในรอบ 12 ปีเลยนะ ซึ่งจะมอบโอกาสทองในเรื่องการงานแบบโอ้โหจัดเต็ม ปีนี้มันเลยเป็นเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างการรับมือบททดสอบใหญ่ กับการคว้าโอกาสครั้งสำคัญให้ได้นั่นเองครับ
เอาละครับ เรามาเจาะลึกในส่วนที่ต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดของชาวตุลในปี 2569 กันเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของการงานครับ ซึ่งเรียกได้ว่าจะเป็นการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ในรอบทศวรรษเลยทีเดียว
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการแบ่งจังหวะของปีที่ชัดเจนมากครับ ดูนะครับช่วง 5 เดือนแรกมกราคมถึงพฤษภาคมเนี่ยคือช่วงลับคมดาบ เป็นเวลาที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด ไม่ว่าจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ สร้าง connection หรือวางแผนต่างๆ เพราะอะไร เพราะว่ายุคทองที่แท้จริงเนี่ยจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงตุลาคมเลยครับ เป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีที่สุด โอกาสจะหลั่งไหลเข้ามาแบบสุดๆ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงปลายปี พฤศจิกายนธันวาคม ที่จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความพยายามทั้งหมดนั่นเองครับ
แล้วพอหน้าต่างแห่งโอกาสนี้เปิดออกในเดือนมิถุนายนนะครับ บอกได้เลยว่าโอกาสจะถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดด ได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆ ระดับประเทศ หรือถ้าใครทำธุรกิจนะก็จะขยายตัวอย่างมหาศาล โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การศึกษา กฎหมาย แล้วก็การแพทย์ครับ แต่แน่นอนครับว่าความสำเร็จยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็ย่อมมาพร้อมกับบททดสอบ ประเด็นสำคัญเลยคือต้องเตรียมรับมือกับการเมืองในออฟฟิศให้ดี โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมกับกันยายน ที่ต้องระวังเรื่องการถูกแทงข้างหลังเป็นพิเศษ แล้วก็ยังมีปัญหาจากลูกน้องบริวารที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้ในช่วงเดือนเมษายนด้วย คืออิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้ความสำเร็จของเราไปดึงดูดความอิจฉาเข้ามาได้ง่าย ๆ เลยครับ
เอาละครับมาดูกันต่อที่เรื่องการเงิน ซึ่งต้องบอกว่าสะท้อนธีมของปีนี้ได้ดีมากๆเลย นั่นก็คือปีแห่งความเสี่ยงสูง แต่ก็ให้ผลตอบแทนที่สูงเช่นกันครับ ในด้านการลงทุนนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยสนับสนุนสินทรัพย์ระยะยาวอย่างอสังหาริมทรัพย์มากๆเลยครับ ซึ่งควรจะเป็นหัวใจหลักของพอร์ตในปีนี้เลย แต่ในขณะเดียวกันอิทธิพลของพระราหูก็จะมาล่อใจด้วยผลกำไรระยะสั้นจากสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ ซึ่งตรงนี้ต้องย้ำเลยนะครับว่าต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลย เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดทุนหนักๆ และที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะลงทุนอะไร ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเสมอครับ ส่วนอิทธิพลของดาวเสาร์ก็เตือนมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าให้หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้สินระยะยาวที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ และมีเดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือเดือนกุมภาพันธ์กับมิถุนายนครับที่มีเกณฑ์จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องผลประโยชน์กับคนใกล้ชิด จนอาจถึงขั้นแตกหักกันได้เลยนะ ต้องระวังจริงๆครับ มาถึงเรื่องความรักกันบ้างครับ โหปี 2569 ของชาวตุลนี่เปรียบเสมือนบทละครชีวิตที่เข้มข้นมากๆเลยแหละครับ คืออิทธิพลของพระราหูเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความซับซ้อน แล้วก็คาดเดาได้ยากจริง ๆ สำหรับคนโสดนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเสน่ห์แรงมากๆ จะมีคนเข้ามาเยอะเลย แต่ต้องใช้สติในการคัดกรองให้ดีๆเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่อาจจะเข้ามาแบบไม่จริงใจ หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว ส่วนคนมีคู่ ปีนี้คือบททดสอบความสัมพันธ์ของจริงเลยครับ ต้องประคับประคองกันให้ดี โดยเฉพาะเดือนเมษายนที่ถือเป็นจุดเปราะบางที่สุด ต้องระวังเรื่องรักซ้อนในที่ทำงานเป็นพิเศษเลยครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่ต้องบอกว่าต้องให้ความสำคัญมากที่สุดสำหรับชาวตุลในปี 2569 แล้วนะครับ นั่นก็คือบททดสอบด้านสุขภาพและอุปสรรคต่างๆ ที่มาจากดาวเสาร์โดยตรงเลย เรื่องสุขภาพนี่คือจุดที่ต้องใส่ใจที่สุดในปีนี้เลยนะครับ การดูแลแบบเชิงรุกจึงจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ อย่างเช่นอาการปวดหลัง หมอนรองกระดูกทับเส้นอะไรแบบนี้ รวมถึงระบบทางเดินอาหารที่จะอ่อนไหวเป็นพิเศษจากความเครียดด้วยครับ และยังมีคำเตือนเรื่องอุบัติเหตุเข้ามาด้วยนะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับน้ำในเดือนเมษา แล้วก็ไฟหรือของร้อนในเดือนกุมภาต้องระวังให้มากจริง ๆ ครับ และตรงนี้แหละครับคือวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลัง ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึง 11 ธันวาคมเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นช่วงขาลงนะครับ แต่มันคือช่วงบ่มเพาะที่จำเป็นมากๆ เป็นช่วงเวลาที่ต้องกลับมาแก้ไขปัญหาเก่าๆที่ค้างคา แล้วก็สร้างรากฐานให้แข็งแกร่ง เพื่ออะไร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวกระโดดครั้งต่อไปนั่นเองครับ พอเราทราบภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกลยุทธ์และเครื่องมือที่จะช่วยให้เราบริหารจัดการพลังงานของดวงดาวในปีนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันดีกว่าครับ การเลือกใช้สีและอัญมณีที่ถูกโฉลกเนี่ยก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยปรับพลังงานส่วนตัวให้ดีขึ้นได้นะครับ จากในตารางจะเห็นเลยว่าสีที่ปลอดภัยแล้วก็ทรงพลังที่สุดสำหรับปีนี้คือโทนสีฟ้า น้ำเงิน แล้วก็สีดำครับ ซึ่งจะช่วยเสริมพลังประจำตัวแล้วก็ดึงดูดการเงินไปพร้อม ๆ กันเลย ในขณะที่สีโทนร้อนอย่างแดง ส้มเหลือง อันนี้ควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งนะครับ
สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงง่ายๆ ที่ทำได้เองเลยนะครับ ลองดูตามนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการนวดเนินเสา ซึ่งอยู่ตรงบริเวณโคนนิ้วกลางบนฝ่ามือเรานี่แหละครับ นวดบ่อยๆ จะช่วยลดพลังงานด้านลบจากดาวเสาร์ได้ หรือจะเป็นการปรับธาตุในร่างกาย หรือแม้แต่การทำบุญลงศพก็เป็นเคล็ดที่ดีมากๆเลยนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ปี 2569 นี้เนี่ยเปรียบเสมือนมหาภารตะชีวิตของชาวราศีตุลเลยทีเดียว คำพยากรณ์ต่างๆ ก็เป็นเหมือนแผนที่ที่บอกทิศทางลมและกระแสน้ำแต่พลังในการตัดสินใจและนำทางเรือลำนี้ไปสู่จุดหมายนั้น มันอยู่ในมือของกัปตันเรือ ซึ่งก็คือตัวเราเองแต่เพียงผู้เดียวครับ ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อแผนที่อยู่ในมือแล้ว กัปตันเรือแต่ละคนจะเลือกนำทางเรือชีวิตของตนเอง ให้ผ่านพ้นปีแห่งการปรับสมดุลครั้งใหญ่นี้ ไปในทิศทางใด